รับสู่รักซีเกมมิ่งนะครับเราวันนี้ก็มีคนชวนเราเล่นแล้วเราก็จะไปเล่นกับเขาดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ซัมเมอร์วีนะฮะคนอะไรเนี่ยสามหวี แปลว่าชอบกินกล้วยนะฮะซื้อมาตั้งสามหวี ไม่รู้ว่าเป็น เอฟ ซี หรือเปล่าเหมือนกันนะครับ โอเค มาลุยกันวันนี้จะเล่นตัวอะไรดีเอ่ย บาดัมบาดัมบาดัม มาเริ่มแล้วจะเป็นโหมดธรรมดานะครับเล่นกันแบบขำๆหัวร้อนๆเล่นๆสนุกดีนะฮะ จะไม่ซีเรียสเหมือนโหมด Ranked แล้ว โอเคตัวที่จะเราเราจะเรื่องในวันนี้ โทโร่ฟรีว่ะ อ๋อ เล่นโทโร่ป่าดีกว่า มาดูเอ้ยอยากเล่นริโบอ่ะริโบแล้วกัน ริโบป่านะครับฉันจะเล่น jungle นี่ต้องบอกมันก่อน ริโบเล่นไม่ค่อยเก่งนะ อย่าว่ากันนะ โอเคนะ โอ้โหหน้ากากมันเบี้ยวได้ด้วยว่ะเท่ดี ซิกแพคก็ไม่มี โอ้ เป็นตัวที่เหมือนจะเท่อะแต่ก็เท่อยู่นิดนึงอะ หอกทมินหอกหอกนี้เป็นหอกที่อาบเลือดมาเยอะเลยนะผมดูจากสีแล้ว เป็นสีเลือดที่แผ่พุ่งกระจายไปรอบหอกนะฮะ โอ้เท่จริงๆโอเคไม่มีคนเลือกตัวว่ะอีกคนนึงอะมึงได้ตัวอะไรมาไม่ใช่สี่ต่อห้านะเว้ยเฮ้ย โอ้โห เจอบัตเตอร์ไฟกรอบทองเลยนะครับผม ส่วนเราริโบกรอบเงินนะฮะมาดูกันว่าสิ่งนี้ใครจะเอาชัยชนะไปได้นะครับผม โย่เริ่มเกมแล้วมัวดูคลิปเพลินไปหน่อย มามาเริ่มจากบูนะฮะ ถึงตัวเราไม่ใช้บูแต่เราเอาก็ได้ครับผมเพราะว่าตัวมันใหญ่ดีแค่นั้นแหละเหตุผลกูอะสุดตีนเลยปะ ที่จริงเราต้องไปเอาเลสก่อนเว้ยจะได้ไปแกงได้ไวๆนะฮะเพราะกว่าจะวิ่งไปถึงเลสนี่มันไกลมากเลย กดเติมเลือดก่อนนะครับสูตรเดิมเหมือนกันทุกตัวครับผมสูตรผมฮะถ้าเกิดใครดูคลิปผมลองไปเล่นแล้วก็มีคนดูคลิปผมแล้วก็ไปดัก <laughs> ก็จะชิบหายทันทีเลย ตีควงตีควงตีแทงตี ตีไม้ตี เป็นคอมโบ นี่เรียกว่าโบเหรอ โอเค อันนี้ขอลองเล่นอัพแบบว่าท่าหนึ่งนำนะครับจะเป็นยังไง เข้าหลังเว้ยเข้าหลังไม่หลังไรสัตว์มันเห็นแล้ว เฮ้ยแต่มีคนยังไม่รู้เรื่องมีคนยังไม่รู้เรื่องมีคนยังไม่รู้เรื่อง โดดตุ๊บตุ้มไงสุดยอดเป็นการ last shot ที่สวยสดและงดงามมากเลยครับท่าน ได้มาแล้วนะฮะโอเคต่อไปก็รอมังกรแล้วกันอีกห้าวินาทีนะครับผม เช็คก่อนบัตเตอร์ไฟสตูอยู่แถวนี้หรือเปล่า อยู่ว่ะ จัดเลยปะ จัดเลยปะ จัดเลยปะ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  จัดเลยปะจัดเลยปะ smite อือหือแค่ยิงเท่านั้นตูมเรียบร้อยนะครับได้ไปอีกศพหนึ่งแล้วตอนนี้โอ้โห มึงอย่าทำกูอย่าทำกูกูออกรองเท้าแล้วมึงตามกูไม่ทันหรอกโดนนี้โดนนี้แย่แด่แด่แด่ไม่ได้แดกกูหรอก โอเคครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปอ้าวมี ulti แล้วอ่ะมี ulti ก็ไปเอามังกรได้เลยนะฮะเพราะว่าทำการดูดเลือดคืนได้อย่างไวสูงนะครับ โหนี่ขนาดบัตเตอร์ไฟกรอบทองเนี่ยเจอลิโป้กรอบเงินตบนี่ถือว่ายังอ่อนแอนะฮะ ต้องไปเรียนรู้มาใหม่ครับคุณบัตเตอร์ไฟนะครับผมนี่มีการด่าด้วยนะฮะ แน่นอนถ้าเกิดเขาไม่ดูคลิปนี้เขาก็ไม่รู้ตัวหรอกครับ อันนี้ผมก็พูดเล่นๆนะฮะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยไปตีตีโดดตบไง ไง เห็นบัตเตอร์ไฟจะอยู่ซ้ายบนนะครับณตอนนี้โอเคเราจะไปเอาตัวซ้ายบนบ้างแล้ว กัน เพราะว่าตอนนี้เราต้องการเอ่อเจ้ามังกรต่ออีกตัวหนึ่งนะ เราจะไปฆ่าวิโอเลตกันนะครับตอนนี้วิ่งมาแล้วเช็คเลือดวิโอเลตดิ เต็มเปี่ยม อ้าวกิ้งแล้วเหรอมึงกิ้งแล้วเหรอโอ้โหแม่งเอ้ย รอดไป รอดไป เอาบอสเลยนะครับเอาไหวครับริโป้ริโป้เป็นตัวเดียวที่เอาไหวได้ง่ายๆมากๆฮะถึงแม้ว่าเลือดเราจะต่ำก็ตาม เพราะตัวแม่งโกง พอเลือดเริ่มลดเยอะก็กด ulti ได้เลยครับผม มันจะดูดเลือดคืนเห็นไหม เรียบร้อยเชี่ยโกงจริง ต่อไปก็มากลางเช็คเลือดศัตรูนะฮะบัตเตอร์ไฟมึงตายแน่ๆตึมตึมตึมกูเนี่ยแหละตายแน่ๆ เช็คก่อนเช็คก่อนใจเย็นใจเย็น ถ้าเกิดศัตรูยังจะเข้าเราต่อก็ต้องรีบฆ่ามันแล้วครับต้องรีบช่วยเพื่อนนะฮะเพราะว่า yorn นะครับ yorn ไม่มี skill หนีนะฮะ เราพาเพื่อนลำบากเราต้องฆ่ามันให้ได้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าโอ้โห อะไรเนี่ย บอกตรงครับว่าเซ็งเป็ด ยังยังมึงยังกวนตีนกูอีกมึงยังกวนตีนอีกอ๋อกูจัดให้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 สัตว์ แถวบ้านเรียกว่าอ้อมตีนนะแบบเนี้ยอยากตายไม่ไม่บอกดีๆครับจัดให้เลยเป็นไงช็อกสิมึง ปรับ ปรับ โอเคมังกรเกิดนะครับเก็บมังกรต่อ จังหวะมันได้ครับ เพราะว่าบัตเตอร์ไฟศัตรูอยู่ตรงกลางนะครับผมเจอผมไล่ไปทีนึงหลอนไง ไม่กล้าเข้าป่าอีกเลย พวกอ่อนแอก็ต้องแพ้ไปอย่างนี้นะครับ ตามสูตร โอเค มาไล่ตัวล่างต่อนะฮะ ปิซี่ ปิซี่ มึงเจอแน่ อะไร อะไร ตี ตี เพื่อนไม่มาไม่เข้าแล้วก็ได้สัตว์ อ้าว เพื่อนมาจัดต่อดิ จัดต่อดิ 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 กลัวที่ไหน กลัวที่ไหนไม่ดูดเลือด อือหือ คือ <laughs> เพอิญว่าอันติหมดนะฮะ ก็เลยดูดเลือดไม่ขึ้น ก็เลยตายไป ก็สมควรแล้วที่ยังซ่าอยู่ก็สมควรตายนะครับ โอเค เอาใหม่ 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 แม่งเอ้ย ปี๊ดเลยว่ะ เกลียดมากเลย เอ็มแกนก้า แม่งตัวน่าเกลียด บัตเตอร์ไฟศัตรูนะฮะ เอาพูนิชมาครับ แต่ว่าไม่ยอมเข้าป่าหลังจากที่เราเจอเราแก๊งไปทีนึงนะครับ สงสัยหลอนนะฮะ เจอไปทีเดียวหลอนเลย ไม่กล้าเข้าป่าอีกเลย แนะนำนะครับ มาดูคลิปของ Ruksi Gaming นะครับผม นอกจากจะได้ยินว่าคุณโดนด่าไปแล้วนะฮะ จะได้ฝึกฝีมือเพิ่มขึ้นด้วย อาจจะไม่มากนะครับ อาจจะเพิ่มความเกรียนไปมากกว่า ไป ตบ ตบไหม โอเค ได้เลสมาแล้วนะครับ ต่อไป เอ็มแกนก้านี่ไม่รอดแน่นอน ถ้าเกิดเรามีเลสนะครับ ยังไงก็ศัตรูไม่สามารถหนีเราได้อยู่แล้วนะฮะ มา ฮัลโหล baby กุ้ง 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 เดินตี ตี ชิวๆ โอ๊ย ไม่ฆ่าได้ไหม ไม่ฆ่า โอ๊ย ไม่อยากให้มึงตายเลย ไม่อยากให้มึงตายเลย <laughs> ไปต่อดีกว่า รู้สึกว่าตรงกลางจะมีมวยนะฮะ มีคีย์ใหญ่แล้วทีนี้แหละ ดูดเลือดทีขึ้นแบบเด้งปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเลย คอยส่องศัตรูอยู่นะฮะ ว่าแบบมันอยู่ไหนกันแล้วอะไรอย่างงี้ นี่ไง มาฟาร์มต่อหน้ามัน ฟาร์มให้มันรู้ว่าเราไม่กลัวมันครับ แย่งคีป่าไปเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เพื่อนกูโดนแน่เลยตรงกลาง ไม่น่ารอด
Has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เย็ด yorn ฆ่าได้ว่ะ สองหนึ่ง
Ally has been defeated.
เฮียมาแล้ว yorn เดี๋ยวเฮียเอาคืนให้ อันตีเลย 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 อันตี smite ตี ตี เรียบร้อย ตีป้อมด้วย แถมป้อม
Enemy.
จัดว่าเด็ดนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเค รีบไปตรงนี้ต่อ รู้สึกว่าจะมีเหยื่อ อะไรเนี่ย อะไร อะไรกระตุก อะไร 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 โห กระตุกเคี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์มีการวาวด้วย โอ้โห กูตาย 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 มันกระตุกอะไรเนี่ย น้ำตาจะไหลแค่ แทนที่จะฆ่าแล้วก็หนีแล้วก็จบแล้วนะฮะ แต่เป็นไอสัตว์มันกระตุกอะ ไม่รู้ว่าเกิดเห็นผลเพราะอะไรเหมือนกัน เอ่อโอเคฮะต่อไปก็ได้มุรามาสาแล้วนะครับมุรามาสาจะออกดูดเลือดใหญ่นะฮะเอาให้มันดูดหนักกว่านี้ เอาให้มันเจ็บแสบไปถึงทรวงในนะครับ แต่ว่ามันเล่นโหมด normal นะเนาะความเก่งมันก็เลยแบบ อาจจะ ตบเด็กอะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่โหมดไอจัดอันดับมาฮะ ก็มีคนชวนมาก็เลยเอออ่ะลองเล่นกับเขาก็อาจไปด้วยเลยละกันเนาะ normal มันไว้เล่นคลายเครียดครับผม เล่นยังไงมันก็ไม่เครียดถ้ามึงเล่น normal แล้วมึงยังเครียดอีกก็เลิกเล่นเกมเถอะครับ อืมกูใส่กูใส่ในบ้านกูใส่ กูใส่กูใส่เฮียแรงและเริ่มแรงแล้วโอ้โหโอ้โหตายเลยเย็ดเข้บัตเตอร์ไฟแม่งสวนกลับมาตอนนี้บัตเตอร์ไฟกำลังจะฆ่าวัวอีกตัวหนึ่งบัตเตอร์ไฟกด ulti ฆ่า yorn ต่อบัตเตอร์ไฟต่อเนื่องอีกทีนึงโอ้โหตายไปสี่ตัวแล้วครับบัตเตอร์ไฟต่อไหมไม่ยอมต่อนะครับเสียดายมาก แม่งโคตรโชคดีเลยมาถึงปุ๊บก็เจอเห็นแต่เลือดเหลือเท่าจิ๋มแมวนะครับแล้วก็ทำกดการกด ulti เล่นๆมันก็ตายหาหมดแล้วทั้งทีมนะครับ ทีมกูนี่แหละไอ้สัตว์ มาดูตรงกลางต่อ เอ่อกำลังตี creep อยู่นะฮะบัตเตอร์ไฟออกอะไรไปแล้วมั่ง บัตเตอร์ไฟออกเจาะเกาะก่อนนี่มันไม่ใช่นะฮะมันไม่ work คนใน channel เราที่ติดตามนะก็บอกว่าให้ออกดูดเลือดก่อนนะครับชิ้นแรกนะสำหรับบัตเตอร์ไฟนะครับนั่นก็จะเป็นเนี่ยบัตเตอร์ขี้กากแบบนี้นะครับ พุ่ง ตั้มตั้มตั้ม smite ดูดเลือด ตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้แทงเออเออเออ อือหืออีกทีเดียว ห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่มันดูแสนไกลอีสัตว์ ทีเดียวเองอ่ะเสียดายจัง ตอนนี้เลือดไม่มีเลยนะครับ เราจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าเลือดเราเหลือแค่นี้จะสู้เอ็มเกนก้าได้ไหมนะฮะ แน่นอนต้องเปิดดูดเลือดไปก่อนเลย แล้วก็ฆ่ามัน นี่พลังการดูดเลือดของริปโป้ครับดูความ strong ดูความ strong ดูความ strong ของมันสิ เลือดมีอยู่เท่าจิมแมวก็ยังสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้นะฮะนะฮะความหมายของริปโป้นะครับผมแน่นอนเป็นโหมดธรรมดานะฮะก็เลยสามารถตบได้อย่างชิวๆแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นโหมด rank แล้วก็มันก็จะเป็นอย่างที่เคยเล่นให้ดูแหละครับกูจะตายยังหมาแน่นอนนะครับผม smite นะฮะโอเค เรามี ulti เราใส่ได้ทุกเมื่อครับผมไม่ต้องกลัวใครๆทั้งนั้น ควบควบควบตี เอาไอ้นี่ก่อน อยู่ใกล้ขี้เกียจไล่ไม่ใช่หรอก ตีเรียบร้อยครับ
Your team has destroyed a tower.
ซุ่มสโลแล้ว ขอทีได้ไหม แทงแทง แทงนี้เย่เอาชีวิตรอดได้นะครับตอนนี้เรายัง still alive อยู่นะครับผม โอเคเอากอบบินน้อยผู้น่ารักน่าชังเรียบร้อย ปับปับปะดะปับปะเยเยเลือดเด้งนี่ไม่ใช่จากการดูดเลือดนะฮะ จากการที่เรา อืมแป๊บนึงออกดูดเลือดนะฮะ ชิ้นต่อไปคือดูดเลือดละ เพื่อให้มันดูดเลือดหนักมากขึ้นนะครับผม ลิปโป้ก็จะกลายเป็นอมตะทันทีนะฮะ สิบเอ็ดศพอะเอาจริงๆนะผมเห็นหลายคนมากแล้ว เล่นยังไงเขาก็ฆ่ากันยี่สิบสามสิบศพอะไรเงี้ยผมทำไม่ได้ อันนี้ผมพูดจริงเลย ผมไม่ใช่คนที่มีความสามารถเก่งอะไรขนาดนั้นนะฮะ บอกไว้ก่อนเลยครับ เพราะบางทีน้องๆก็มีหลายคนที่เสียใจนะครับ บอกว่าทำไมพี่เล่นแล้ว ฆ่าน้อยจังเลยอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันด่ากูหรือเปล่านะ สงสัยเหมือนกันบางที หนีหนีหนี คือว่าดูดเลือดหมดแล้วเลยต้องหนีนะฮะ จำเป็นจำเป็น หนีมันให้ได้ หนีมันให้ได้ โอเค หนีได้แล้ว โอ้โห เสียวเสียวเสียว มึงมากูมีอันติแล้วกูจะสวนให้ดูไอ้สัตว์ มึงมาสิ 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 มึงเอา มึงจะเอากูใช่เหรอ มึงจะเอากูใช่เหรอ มึงจะเอากูไม่ใช่เหรอ มึงจะเอากูไม่ใช่เหรอ มึงจะเอากูไม่ใช่เหรอไอสัตว์มา เย็ดแค่ทีนี้ทำเป็นหนีโดหรือว่าจะเก่งอะไรวะ สนุกมากครับเกมนี้ครับได้ ตบน้องๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็มาให้ตบกันนะฮะ โอ้โหคุณสมาหวี สุดยอดฮะคุณคุณสามหวีที่เป็นคนชวนผมเข้ามาเล่นฮะเขาได้ เอ็ม วี พี ไปนะฮะกับตัวละครทีอาร่าสามศูนย์สิบสกอร์สวยงามมากเล่นยังไงไม่ตายเลยวะเนี่ย พี่เล่นยังไงพี่ก็ต้องตายว่ะ จิตใจพี่ไม่นิ่งพอ โอเคไว้เจอกันใน game ถัดไปครับ ตัวละครถัดไปเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันครับ สวัสดีครับผม ครับผมซะด้วย